สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เราซื้อสวัสดีพวกเรานะ
今天来这里很高兴。
เราซื้อมาถึงที่นี่รู้สึกดีใจมาก
这个每年来自泰国，好像已经成为一种习惯。
ทุกปีที่มากลายเป็นความเคยชินว่าจะต้องมาแล้ว
啊，这个算起来也将近30年了。
นับขึ้นมา 30 ปีได้แล้ว
啊，
ไปไปมามาเนี่ย
我来的时候这一块还没有。
ตอนที่เราซื้อมาที่นี่ยังไม่มี
啊，
ตรงนี้ยังไม่มี
这后来说是，要建造这个运动场地，好像是徐光亮嘛谁，哎，就占这个地方，提前占地方。
เขาบอกตอนนั้นตอนที่จะมีที่ตรงเนี้ยเฮียชูชัยอ่ะเป็นคนที่แบบยึดไว้เลยว่าเอาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> 啊啊，后来这一块就成为了我们这个几十年来练拳的宝地。
เขาบอกที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ประจำของพวกเราว่าจะต้องเล่นตรงเนี้ยเป็นหลักที่หลัก
啊。这个这次来呢，主要是来看看，
เที่ยวนี้มาดูพวกเรา
มาชม มาเยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยม
มาชม มาเยี่ยม
因为后天回西安还有事情啊，还有事情，所以这个时间上不能长。
มา เขาบอกว่าวันลืนเขายังมีธุระอะไรเพราะฉะนั้นเวลาเขายืดยาวกว่านี้ไม่ได้
啊，对，我是说呀，要唱歌是吧？
เออ
对。对，啊，对，本来先到南部的，南部发水啊，
ทีนี้ตั้งที่จริงเดิมแผนการอ่ะต้องไปที่ใต้ ไปเยี่ยมเพื่อนที่ใต้แต่ว่าพอดีใต้น้ำท่วม
哎，这个唱国歌很好啊，
เราซื้อจะรอเพลงชาติก็เพลงนี้ดีมาก แต่ฟังจนจำแล้ว ร้องได้แล้วมึงคุยช่างมา
会听不会唱，
ฟังเป็นร้องไม่เป็น
嗯，
แต่เราซื้อร้องเพลงไทยได้หลายเพลงนะ เราซื้อช่างไทยเพลงไทยเกิด
哎，
ลอยกระทง ใช่
来，拉个头。
ร้องลอยกระทง แล้วก็พูดเจ้าภาพจงเจริญเก่งมาก
好海，好海抓把中的人，一个人太太很激动，太太从好海抓把中的人。
ขอให้ทองให้ได้ทองได้ยินนะเจ้าภาพ พวกเรายืนซีหลิงติ่งจิ้ง
好，起来， <laughs> 哎，就你活泼。
หัวปัว
那个咱们这个是泰国永年杨氏太极拳协会，时间26年了，
ร่าเริง 20
27年了，
ประมาณ 27 ปีแล้วที่
27 啊，
หยงเนียนของเราเนี่ย
这个很不容易。
ไม่ใช่ง่ายนะที่จะมาถึงทุกวันนี้เนาะ
这在吕会长啊，还有
ประธานเฮียมานิต
各届会长，
แล้วก็ยังมีหลายๆคนที่ประธานที่ผ่านมา
都在一届一届努力，
แบบด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็แบบพยุงมาตลอดว่างั้นเถอะนะ
哎，一个是传承我们中国的好东西啊。
ถ่ายทอดสืบทอด วัฒนธรรมจีนของเราต่อเนื่องมาตลอดเนาะ
他们还懂不懂这个叫非遗、非物质文化传承、非物质文化？不太不
ไป
太，不可能不懂。
ไม่เข้าใจว่าผู้ตก
这是我们这个杨氏太极拳呢，就是我教这个杨氏太极拳是国家认可的，发这种证书的，
อ๋อ ที่เราซื้อสอนนี่นะแบบประเทศจีนอ่ะมีใบยอมรับรองมีรับรองอ่ะมีใบรับรองว่าใช่แท้อะไรอย่างนี้
做保护的，啊，在我以前时候，杨成虎的徒弟，董虎岭、董英杰都来过这里，让他们那个有几个以前有几个也学过。
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีตงยิงเจียตงหูหลิงเคยมาประเทศไทยแล้วก็มีหลายคนที่เคยเรียนกับอาจารย์หลายๆท่าน
我说的意思就是，我们这个协会啊，要发展，要代代相传啊，
เราซื้อบอกว่าเราซื้อที่พูดเนี่ยเพื่อให้พวกเรารู้ว่าพวกเราต้องสืบทอดต่อไปมีเรื่อยๆแบบสืบไม่ให้ขาดสายอ่ะนะให้มีตลอด
啊啊啊啊，把咱们这个让更多的人学太极，健康身体啊。
ให้ คนเรียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจะได้แข็งแรงกันทุกคนอะไรอย่างนี้เนาะ
啊，这个今天和到这儿来看看，心里就安心了。
เราซื้อว่าวันนี้มาเยี่ยมพวกเราดูแล้วรู้สึกว่า
这会没有时间了。
สบายใจดีนะเห็นพวกเราเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
这拳呢，我也看了，
มวยก็ดูแล้ว
剑我也看了，
กระบี่ก็ดูแล้ว
还是谁该是什么样还是什么样。
ใครเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นทำไมไม่ก้าวหน้าเหม็นจิ้งฟู่มาบอก คนเป็นลำยังไงก็เป็นอย่างนั้นแปลว่าไม่ก้าวหน้า สไตล์ของตัวเองตามสไตล์ ทำยังไงก็เป็นอย่างนั้น
这个争取，每年都来来往往啊，
ให้ทุกปียังจะไปไปมามาอย่างนี้
对对对，希望这个祝大家身体健康
ให้พวกเราสุขภาพแข็งแรง
啊，想什么得什么，
คิดอะไรสมความปรารถนา
坚持啊，你也说吧，
เราซื้อ 他们没进步吗？
会，有，
提高吗？ก็บอกว่าพวกเราไม่พัฒนาขึ้นนะไม่ดีขึ้นบอกดีดีดี
只要坚持就有进步。
แม้แต่กี้นี่พูดมาเสียเลยบอก ใครลำเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
你看，这个我这个拳呢，你看，
มวยนะ
这个前几在曼谷上了几天课，上了3天课，
วันก่อนที่เข้าอบรมอ่ะที่ประเทศกรุงเทพเราอ่ะ3
嗯，
วันนะ
这3天时间呢，这个动作，我没有说什么，大家打动作也没有说什么，主要说是如何去做，啊。
เขาบอกที่อบรมอ่ะไม่ได้บอกว่าท่านี้ต้องทำยังไงไม่ได้ติพวกท่าทางแต่บอกแต่ว่าท่านี้ใช้ยังไงมีประโยชน์ยังไง
李先生经常讲用意不用力，
เนี่ยเฮียประธานเรามักจะพูดบอกใช้จิตไม่ใช้แรงเนาะ
啊，你怎么用意啊？
เราจะใช้จิตยังไง
对吧？一个手伸出去收回来，怎么伸怎么回，你要想这个问题啊，
มือยื่นยังไง ดึงกลับยังไงต้องมีจิตคิดเนาะ
啊，那就叫用意
นี่แหละคือใช้จิต
啊。你比如说我们现在这个很容易松，肩老是硬的，
เนี่ยไหล่แข็งไหล่
老看这不行。
เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ยกไหล่ไม่เอา
对，我们练拳先要把自己梳理一遍，要梳理一遍，
ก่อนที่จะลำอะไรพวกเราต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนว่าจะ
啊，你们，
จัดการยังไงจัดการยังไง
哎，你们记得这个太极拳十要的第一句是什么？
จำไว้ว่าบัญญัติ10 ประการน่ะอันดับแรกคืออะไร
哎，虚的顶劲，虚的是顶头悬呐，
หัวต้องแขวน
哎，顶头悬的目的是啥？
จุดเป้าหมายของแขวนเพราะอะไร
精神领起来，心情放下去，啊，
จิตแบบว่าแขวนใช่ไหมแต่ทุกอย่างแบบให้ผ่อนลง
啊，
ให้ลู่ลง
你要梳理，悬起来以后打拳的时候要悬起来，然后脑壳呀、肩呐、胯呀要松下来，
หัวแขวนใช่ไหมกะโหลกข้างในพวกต่างๆอ่ะ
啊，啊，
ให้ดิ่งลงดิ่งลง
哎呀，哈哈。
ให้มวลของในสมองอ่ะให้มันไหลลงไป
这个刘先生拳教的还是不错的，
เนี่ยเราเขาว่าเฮียสอนเนี่ยสอนดี
啊，啊啊，
他很坚持
他教了几个学生，我看了看，还是不错的啊。
เขาบอกว่าจากการที่เขาสอนน่ะดู
继续继续继续，
คนเรียนแล้วรู้ว่าใช้ได้
现在头发都白完了，你看，跟我一样，
ผมขาวหมดแล้วว่าเหมือนเราซื้อ
哎，<laughs> 这个但是很健康，很健康，没问题。这个用力不用力，这个很重要。
สำคัญมากนะใช้จิตไม่ใช้แรงอ่ะ
刚才我看，你看这个手伸出去啊，要注意怎么想，手要摸着去摸，手要摸，
มือที่ออกอ่ะต้องยังไงเหมือนกับคำออกไปเหมือนคำ
伸手是要摸，露腰部，你不要想这个
อย่าเอาไหล่ออกไปอย่างเงี้ย
肩在肩这样就不行，
ไม่เอา
身体是不能动的，
ตัวไม่ขยับ
哎，手是摸着出去的，
มือเมื่อ
你看，
ยื่นออกไป
哎，那
โมนี่
哎这个肘要展开的啊，肩要松开的，
ทำไหมวะ ไหล่ต้องผ่อนออกไป
啊，这个任何运动啊，都是手在先呀，手在先，
มืออยู่ข้างหน้าก่อนมือก่อน
吃饭呀，干什么啊，你离不开手，对不对？
เนี่ยอะไรกินข้าวหรืออะไรเราก็ต้องใช้มือก่อนใช่ไหม
是啊，所以手是这，不是身体。
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอาตัวดันออกไป
哎，这个大概要注意。回来的时候呢，
ต้องสำเลยเน้นนะ
不是身体带回来的，是松肩坠肘手回来的。
เวลาถอยอ่ะก็ผ่อนไหล่จมศอกมาไม่ใช่เอาแผ่นหลังแหงนมา
哎，你比如说这按到这儿来以后，
สมมุติยกตัวอย่างอ้านเนาะ
啊，收回来，松背，
ผ่อนไหล่ผ่อนแผ่นหลังผ่อนศอก
坠肘，捏住手，是不是啊？啊，那你就不能像这样子，
เนี่ยไม่เอาตัวไม่เอาตัวแหงนไม่เอา
这带着回来，这就硬了，硬了，
ไม่ให้แข็งอ่ะไม่ให้แข็งข้างหลัง
对不对？手伸出去的时候，要摸着出去，舒展，
เวลามือออกก็เหมือนคำออกไปคำ
展开，展开，
ยืดออกไปยืดออกไปยืดออกไป
松肩松肩，拔开拔开，
ผ่อนไหล่แล้วก็เหยียดออกไปเหยียดออกไป
啊，那你就不能头伸出去，
ไม่ใช่เอาหัวเอาหน้าไปไม่เอา
这就是手的练拳手的规律，基本规律，
เนี่ยคือกฎเราที่ว่าจะต้องอย่างนี้คือต้องใช้มืออย่างนี้
啊，你看白鹤亮翅手落下来的时候，它是先松背的，
เนี่ยผ่อนแถวนี้ก่อน
哎，根儿先松的，
ผ่อนก่อน
根儿一松，手就下来了，
ผ่อนลากผ่อนข้างบนก็ลงมาเองไม่ใช่เอามือลงมาเอง
对不对？哎，这一松下来，整个手圆转相随，
เนี่ยพอผ่อนลงมามันก็จะดิ่งแล้วก็เบี่ยงขึ้นไปพอดีเนาะ
运用自如。啊，那你就不能还这样，你看，
อย่าเป็นแบบนี้อยากไหลลงแล้วค่อยไป
他不能还这样子
ไม่ให้อย่างนี้
飘出去就不可以。
ไม่ให้ลอยไปอย่างนี้ไม่ให้โยกไม่ให้โยก
到两后往后坐的时候也是，
ข้างหลังก็ใช่ถอยก็ใช่
不是往后退的，
ไม่ให้อย่างนี้ไม่ให้อย่างนี้เนาะ
往后退的，它是身体重心要落在后脚上，
ไหลลงไปก่อน
落在后脚。
ไหลลงไหลลงไหลลง
哎，你从身体的重心落在腿上，腿上落在小腿，小腿落在脚下，两个腿都要有力。
หน้าหลังต้องมีแรงขายัรับยันไม่ใช่
哎，
แหงนถอย
<coughs> 那你这个步伐就必须是这样子的
เนี่ยเท้าจะต้องแบบนี้
啊。那个身法要平稳，身法要平稳，关键在哪里呢？这个在腰肌这一期，搂起腰部，要这个尾闾要看着地走，看着地面，看着地面。
ก้นกบอ่ะต้องมองพื้นไปไม่ใช่โยกไปมองพื้นแล้วเรียบเรียบไป
哎，旁履几尾闾，尾闾，
ก้นกบก้นกบ
离着地走。
ลากถอยมาก้นกบ
哎，圆转，
ก้นกบก้นกบแตะพื้นตลอดว่างั้นเถอะไม่ลอยลอย
你看，还在离着地，它始终在地上在保持一个平面来回移动，
ก้นกบจะต้องอยู่กับพื้นเสมอ
啊，
แบบเรียบๆด้วยนะไม่ใช่โดดขึ้นโดดลงนะ
对，这是身法上最主要的一点。
นี่คือลำตัวที่ต้องสำคัญที่ต้องเน้นนะ อย่างเงี้ยไม่
这个蹬腿分腿，这个就不行。
อย่างนี้ไม่ได้นะ
哪里不行？
ตรงไหนไม่ใช่
哪里不行？眼不行。
ตาไม่ได้ ตาไม่ได้มองคู่ต่อสู้
啊，要这一个方向，一个方向。
ชิดเดียวเตะใครมองคนนั้น
你这样的，
ไม่ลังเลไม่กูจะเตะมึงไหมอย่างเงี้ยไม่เอา
眼睛没有东西。
ตาไม่มีของไม่ได้ตาต้องมีเป้าหมาย
啊，你单边
ตาต้อง
先看右手，
เนี่ย
再看前手，
การเปลี่ยนก็ใช่มือต้องมองไอ้ฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไป
神形专注一方。你看这样就不行，
อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้
这样就不行，啊，对吧？所以
ไม่ชำเลืองอ่ะไปก็หันไป
旁履几案，眼随右手，
เนี่ยตาตามมือขวาเนาะ
哎，眼随左手，
เนี่ยตามมาตามมือซ้าย
哎，顾住右手，两随右手，
เนี่ย หันไป
哎，
มองไปมองมา
他眼神出，两个手始终是在眼神里边。
สองมือต้องอยู่ในสายตาเราตลอดที่คุมถึง
你看单边，
ต้องคุมถึง
眼随左手，
เนี่ยตาตามมือซ้าย
以眼领手，对吧？眼随
ตานำตา
右手，
เนี่ยตาตาม
眼随右手，专注一方，不是，
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
这都不行。然后上步，以眼领手，眼睛先到，不能
ตาไปก่อนมือนะ
啊，云手的时候，
ตาไปก่อนมือ
云手。
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
所以眼神非常重要，
อย่าสายตาสำคัญนะมันดูแล้วมีชีวิตชีวาไหม
哎，所以说在练的时候注意
ลำนะต้องระวังสนใจนะ
啊，就是不要光练动作，
อย่าคิดถึงแต่ท่าลำ
啊，哎，主要要练这个动作如何去练才好，
ต้องคิดว่าลำยังไงให้มันดีขึ้น
哎，才符合原理，
ถึงจะเหมาะเข้ากับเหตุผลของเขาอ่ะเหมือนไอ้บัญญัติ10ประการนั่นแหละเราก็ต้องมีอยู่ตลอลอดเนาะ
哎，这样子。
ลำให้เข้ากับเนื้อหามันไม่ได้ลำเพราะท่าทางเนาะ
啊，就是，
ลำไปค้นไปเจ้าการเจีย
哎，对，还卡木鲁斯。
หาความรู้สึก เจ้าการเจีย ตลอดลำหาความรู้สึก
好了好了，祝大家全练好，身体好，心情好，哎，大家再开开心心的，万事如意啊！
เราซื้ออวยพรพวกเราให้มวยดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะ
啊啊！争取明年再来啊！
ปีหน้ามา
等不及的话，可以到西安来找我。
ถ้ารอไม่ไหวไปสยานหาเราซื้อ
<laughs> 欢迎欢迎！
เราซื้อมาปีหน้าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
啊啊！好，谢谢谢谢。